ครับ วันนี้เราจะมาใช้คำสั่งที่ชื่อว่า chamfer นะครับ อยู่ในหมวด modify นะครับ modify chamfer นะครับ เราก็เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะที่ในนี้ที่นี้ผมจะเลือก distance ก่อนนะครับ distance พิมพ์ตัว D ลงไป ด้านละ 1 ด้านละ 1 เท่ากันนะ ทีนี้มันจะมีสี่เหลี่ยมที่ผมเขียนไว้นี่สี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นต่อกันเฉยๆ อันนี้จะเป็นแบบ polyline ผมจะทำตัวนี้กันนะ นี่ มันจะเป็นเส้นต่อกันเฉยๆนะครับ repeat chamfer เราก็ใช้เดิมได้เลย repeat chamfer อันนี้คือลักษณะการ chamfer ก็คือเฉือนออก ทีนี้เรามาลอง chamfer ที่เป็น polyline ที่อย่างเงี้ยได้เหมือนกันไหม มันจะไม่ได้เห็นไหม พออันที่สองลองดูอันที่สองก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ แต่ทำอย่างนี้มันก็เสียเวลานะ ถ้าเป็นลักษณะ polyline นี่เขาก็มีตัว chamfer โหมดนี้อยู่แล้วก็คือพิมพ์ตัว P ลงไป แล้วก็คลิกทีเดียวเลยเราจะ chamfer ให้หมดครบรอบเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเส้นเฉยๆ ก็ต้องคลิกทีละอันนะครับ อันนี้เป็น polyline แล้วเปล่า ลองดูนะครับ modify chamfer เลือกโหมด polyline ที่ตัว P ครับ คลิกที่ทั้งหมดเลย มันก็ chamfer ให้ทุกมุมเลย ยกเว้นมุมนี้ มุมนี้มันไม่เป็นมุมปิด ถ้าผมเขียนไว้มันลากเส้นมาต่อกันเฉยๆแต่ถ้าเป็นลากปิดจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ ลองแบบนี้ดูนะครับ เดี๋ยวใหม่นะ polyline แบบ แล้วก็ให้มันปิดกัน อันนี้ก็ไปสั่ง modify chamfer เลือก polyline แล้วก็คลิกเส้นมัน chamfer ให้หมดทุกมุมเลยนะ ทุกมุมเลยถูก chamfer หมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการใช้คำสั่ง chamfer นะครับ มันมีอีกอันหนึ่งก็คือ angle อันนี้ก็คล้ายๆกัน ก็คือเซตด้านหนึ่งให้เป็นเซตด้านหนึ่งให้เป็นความยาวอีกด้านหนึ่งก็เป็นมุมนะครับจะลองทำให้ดูนะครับ modify chamfer เป็น angle นะ พิมพ์ตัว A ไป ด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งหนึ่งด้านเฉือนไป30 องศาอย่างนี้นะครับ Second point นี่ นะ Repeat chamfer นะ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นำเอามาฝากกันขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ